คุณผู้ชมคะยังอยู่ในเรื่องของการขับเคลื่อนและก็ความร่วมมือทางด้านของเศรษฐกิจค่ะ ประเทศไทยกับมาเลเซียนะคะได้ร่วมมือกันผลักดันความร่วมมือด้านเศรษฐกิจ มุ่งสู่การเสริมสร้างพัฒนาพื้นที่ชายแดนค่ะ ตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐอเมริกานะคะ ดาโตเชอรี อันวา อิบราฮิม นายกรัฐมนตรีของมาเลเซียค่ะ ได้พบปะหารือกับนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีของไทย ในโอกาสที่เข้าร่วมการประชุมสมัชชาสหประชาชาติ สมัยสามัญครั้งที่ เจ็ดสิบแปด โดยผู้นำของทั้งสองฝ่ายนะคะ ก็ได้มีการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด เพื่อที่จะเพิ่มพูนความสัมพันธ์ บนพื้นฐานความมั่นคง และความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันค่ะ
ทั้งนี้ค่ะไทยได้ตอบรับคำเชิญที่จะเดินทางเยือนมาเลเซียในโอกาสแรก โดยฝ่ายไทยเสนอให้มีการพบหารือของคณะภาคธุรกิจ เพื่อส่งเสริมการค้าการลงทุนระหว่างกันด้วยค่ะ ต่างเห็นพ้องว่าไทยและมาเลเซียยังมีศักยภาพที่จะร่วมมือกันเพิ่มเติมได้อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นด้านการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวค่ะ ซึ่งฝ่ายมาเลเซียชื่นชมการพลิกฟื้นด้านการท่องเที่ยวของไทย ทั้งสองฝ่ายเห็นควรให้จัดการประชุมคณะกรรมาธิการร่วมไทยมาเลเซียครั้งต่อไปโดยเร็วค่ะสำหรับประเด็นสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยและความมั่นคงนั้น นายกรัฐมนตรียินดีที่มาเลเซียค่ะ ให้การสนับสนุนการส่งเสริมสันติภาพและการพัฒนาจังหวัดชายแดนใต้ร่วมกันด้วยค่ะ